เป็นเรือนอยู่ ชั่วคราว แล้วก็แตกดับไป มันจะรู้สึกขึ้นมาเอง เพราะมันเห็น ว่ากายนี้ ซ้อนอยู่ และกายอื่นๆก็จะซ้อนซ้อนกันไปเนี่ย เป็นชั้นๆกันไป มีกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกายมนุษย์ละเอียด มีกายทิพย์หยาบกายทิพย์ละเอียด กายรูปพรหม ก็จะซ้อนอยู่ในกลางกายทิพย์ กายรูปพรหมก็ซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม กายธรรมโคตภู ซ้อนอยู่ในกลางกายอรูปพรหม กายธรรมพระโสดาบัน ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตภู กายธรรมพระสกิทาคามีก็ซ้อนอยู่ ในกลางกายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระอนาคามี ซ้อนอยู่ ในกายธรรมพระสกิทาคามี และก็กายธรรมอรหันต์ ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี แต่ละกายมันจะซ้อนๆไป ที่ซ้อนกันได้เพราะว่าเป็นกายที่มีความหยาบความละเอียด แตกต่างกันไป กายที่ละเอียดจะซ้อนอยู่ในกลางกายหยาบกว่า และยิ่งละเอียดยิ่งโตขึ้น ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เราจะรู้จัก ความเป็นอริยะ ก็อยู่ภายในตัว กายสุดท้ายคือกายอรหัตผล คือเป้าหมาย เป็นกายที่พ้น จากกิเลสจากอาสวะ จากการบังคับบัญชา ของกิเลสของอาสวะ
สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรันตานันจเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส เตอัตรธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทัสหะสัพเพยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สา ธุ
ตรงนี้ก็
กราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
เจริญพรจากพี่ดนยา
และสวัสดีกัลยาณมิตรนักสร้างบารมีทุกท่านณที่นี้นะคะ
ตาทุกท่านทุกจ้า
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีล บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใด ชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยามปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยามปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมะนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุกราบ กราบ กราบ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยจะมีผู้แทนนำกล่าวภาษาบาลีคือกัลยาณมิตรจุฬาทิพย์ รัตนกระจ่างเฮยดอน และผู้แทนนำกล่าวภาษาไทยคือกัลยาณมิตรอรสาออนเดรสน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพบุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดปราณีต ตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหกดังต่อไปนี้คือให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละและให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโต อุปภาคณมการังกาโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ พี่ทิพย์ต่อได้เลย
ข้าแต่ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่มหาปูชนียาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาธรรมกาย ขอเจริญพรท่านทานบดี ผู้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านนะ พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้ด้วยทาน เมล็ดพืชแม้มีขนาดเล็ก ยังเจริญเติบโตเป็นไม้ใหญ่ได้ฉันใด ทานแม้เพียงเล็กน้อยที่หว่านลงในพระพุทธศาสนา ย่อมเจริญงอกงามเกินกว่าจะคาดคำนึงได้ฉันนั้น พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายเคยให้โอวาทไว้ว่า พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นได้ ทว่าไม่ฉันข้าวของนางสุชาดา สี่สิบเก้า ก้อนนั้น ก็ไม่ได้พุทธานุภาพเสียแล้ว แตกสลาย เสียแล้ว นั้นก็เพราะว่าอาศัยข้าวมัทุปายาส สี่สิบเก้า ก้อน ฉันแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้า ท่านทานบดีทั้งหลาย การถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนั้น มีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่เกินประมาณ เพราะภัตตาหารเหล่านั้นได้แปลเปลี่ยนมาเป็นเลือดเป็นเนื้อ เป็นชีวิตของพระภิกษุสามเณรผู้เป็นอายุของพระพุทธศาสนา ทำให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้ ทำให้สันติสุขดำรงอยู่คู่โลกสืบไป ทานของท่านนบดีทานของท่านทานบดี จึงเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ ประดุจการหว่านพืชลงในเนื้อนาอันอุดม ให้ไม้ใหญ่เติบโต เป็นร่มเงาแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นภัยในวัฏสงสาร อาตมาภาพในนามของตัวแทนคณะสงฆ์ผู้มาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยประเทศนอร์เวย์แห่งนี้ ก็ขอ อนุโมทนาสาธุการกับกองการกุศลที่ทุกๆท่าน ได้ประกอบเหตุนี้ไว้ดีแล้ว ก็ขออาขออาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีธรรมของ พระปัจเจกพุทธเจ้า บารมีธรรมของพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโวคณะสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล รวมทั้งบุญบารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย และบุญบารมีของพวกเราทุกท่านที่ได้ตั้งใจสร้างมาด้วยดีแล้วตั้งแต่ชาติแรกๆที่ได้บังเกิดเป็นมนุษย์ เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันวันนี้ และบุญบารมีที่จะสั่งสร้างให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ก็ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นมาประมวลรวมกันเข้าให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้ทุกๆท่านในที่นี้ ตลอดจนบริวารว่านเครือเนื้อหน่อหมู่ญาติทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขกายสุขใจ อายุขัยยืนยาวนานอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ มีผิวพรรณวรรณะที่ผ่องใส มีสุขภาพกำลังกายมีพละกำลังกายกำลังใจที่แข็งแรง มีดวงปัญญาเป็นเลิศปฏิภาณไหวพริบเป็นเลิศ ขอให้ได้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ผู้ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ขอให้ดวงบุญนี้ดึงดูดทรัพย์สมบัติไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ได้เข้าถึงฐานะความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติตักไม่พร่องไปทุกภพทุกชาติ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ขอให้เป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรม เป็นผู้ที่ปฏิบัติสะดวกบรรลุเร็วเป็นสุขาขิปปาภิญญาไปทุกภพทุกชาติตามติดติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย สร้างบุญบารมีไปได้โดยสะดวกไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงซึ่งพระนิพพานที่สู่แห่งธรรมทุกท่านเทอญ
สาธุ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปยังหมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วบุพการีผู้มีพระคุณทั้งหลาย แล้วก็ตั้งใจอธิษฐานนะให้เป็นฝั่งสำเร็จของเรา ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโพคังวุธิจะยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมๆกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ
ขอบารมีธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมหาปูชนียาจารย์ดลบันดาลให้ทุกท่านเป็นผู้มีอายุขัยยืนยาวนานอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ขอมีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาไม่ขาดสายบริบูรณ์ทั้งทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงซึ่งที่สุดแห่งธรรมทุกท่านเทอญ
สาธุ ขอขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกท่านตั้งใจ กราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันทุกท่านนะคะ สา
สาธุจ้า
สาธุสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาพระอาจารย์และการเรียนทุกท่านนะคะ
อนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์และทุกท่านด้วยค่ะสาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญ
สวัสดีทุกท่าน
ค่ะ
กราบอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์นะคะ
อนุโมทนาบุญพระอาจารย์และทุกท่านด้วยค่ะ
แล้วทุกท่านทุกค่ะ
สาธุ
ค่ะ
วันนี้วันนี้
นาบุญกับพระอาจารย์และกัลยาณ
สามสิบยี่สิบเก้าท่านก็ถือว่าเยอะนะวันนี้เข้ามา
ท่านด้วยค่ะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สา ธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
วันนี้จะ วันนี้พรุ่งนี้มีมีเคสของหลวงพี่รัตนะด้วยนะหลวงพี่ท่านเป็นผู้สร้างมหาสังฆเจดีย์นะ ก็ ตั้งแต่บุกเบิกเลยตั้งแต่ลูกแรกเลยตั้งท่านติดตั้งองค์พระทำอะไรเงี้ยทั้งเจดีย์แล้วก็อาคารหกสิบปีก็จะมีเจดีย์อยู่ข้างในด้วยท่านเป็นผู้รับบุญสร้างมาตลอดเลยก็ มากันมามาอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะท่านจะได้เอาบุญมาฝากวันพรุ่งนี้นะบ่ายสอง
เจ้าค่ะ
แล้วก็ตอนรอบ
หลวงพี่คะ
หกโมงครึ่งพรุ่งนี้ก็ ก็มีหลวงพี่รูปหนึ่งท่าน ก็มาจากวัดเล็กริมเขานะ ไม่รู้จะพูดกระปิดกระปอยหรือว่าพูดกับเปิ้ลกับป้าอะไรไงยังไม่รู้เลยเนี่ยต้องมาช่วยกันดูแล <laughs> ช่วยกันให้คะแนนหน่อย
ไม่หรอก เก่งไม่กระปิดกระปอยหรอกนะเก่งมากเลยอนุโมทนาบุญ
<laughs> หลวงพี่คะขอขอเป็นกำลังใจค่ะขอเป็นกำลังใจ
ไม่พลาดแล้ว เย็นนี้ซ้อมอีกรอบหนึ่งนะเอาพรุ่งนี้เอาจริง
เจ้าค่ะ
เก่ง ตรงนี้เอาจริงนะยังผ่านตลอดค่ะ
จะร่วงหรือเปล่า จะตกเขา
หลวงพี่ก็จะเปิด
ค่ะ
ตกเขา
จะเปิดให้ดู ตอน กลางวันนี้ด้วยป่ะคะ
ตอนไหนดีอ่ะ หลังเพลไหมดีไหมหลังหลังที่บูชาเจดีย์ดีไหม
ดีเจ้าค่ะ
อ่ะงั้นบูชาเจดีย์รอบนึงก่อน
โอเค
เป็นวิดีโอนะจ๊ะหรือว่าตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
อันนี้
พี่ต้องไปฉันเจ้าค่ะ
วัยรุ่น
เออไม่ใช่เพราะมัน
มีเวลาไหมคะ
สิบกว่านาทีเนี่ยนี่แหละ
ถ้าหลวงพี่ต้องไปฉันไม่มีเวลาค่ะต้องรอค่ะหลวงพี่เจ้าค่ะ
ใช่
มีสายสิบเอ็ดโมงแล้ว
มันมีรายการพิเศษ